ช่อช้ำเรายัดเข้าไปแล้วติดไอวอลโดดมาแล้วยัดเข้าไปอีกหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยหัวแตกมาตะฟักกระเบเชตเฮ้ยโอ้ถึงกับออกเกมเลยหรอ อับอายขายขี้หน้าขนาดนั้นเลยหรอเนี่ย เฮ้ยเกินไปเปล่าออกเกมหนีเลยหรอ โอ้เกินไปหรือเปล่าไม่ไหวหรอ เฮ้ยงงนะโกนหนวดแต่หนวดไม่หายเอาใหม่ เฮ้ย นี่มันหนวดอมตะสำหรับคนที่แบบมีความหล่อเท่เป็นพิเศษถึงจะได้รับหนวด skin ถาวรแบบพี่เฮ้ยเกินไปหรือเปล่านี่มันชีวิตจริงยิ่งกว่าเกม Free Fire สุ่ม skin ถาวรได้นะครับทุกคนเอ้าไม่ได้มาขายของโอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนที่เข้ามารับชมอยู่นะตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องท่าน BIKII X โช โอเคครับน้องๆหนูๆทุกคนเนื่องจากพี่ได้มีโอกาสได้จับกล้องอ่าน้องๆหลายๆคนแล้วก็รวมมาถึงได้มารู้จักกับน้องกาเลสตัวตึงพระนครที่สามารถชนะผู้หญิงมากหน้าหลายตารวมไปถึงผู้ชายแล้วพี่ก็อยากจะหาคนมาล้มกาเลสให้ได้แต่พี่ก็ไม่รู้ว่าจะหามาจากไหนเพราะว่ามันตึงเกิน แต่วันนี้พี่ก็ได้ค้นพบกับอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถความตึงเปี้ยได้ให้สายสืบ spy ของพี่ไป test ทดสอบมาแล้วว่าฝีมือดีหรือเปล่าเล่นพิวเล่นตึงหรือเปล่า แล้วสายสืบของพี่ก็บอกมาว่าตึงใช้ได้เลยพี่เล่นอย่างกับคอมพิวเตอร์เฮ้ย เกินไปนะแบบเนี้ยพี่ก็เลยเพื่อที่จะเป็นการทดสอบฝีมือเดี๋ยวพี่จะให้ไอ้น้องคนเนี้ยมาลองฝีมือดูดิว่ามันตึงหรือเปล่าผ่านสายตาของน้องๆทุกคนแล้วก็ผ่านสายตาของพี่ด้วยฮะ แต่วิธีการเลือกคู่ต่อสู้มันก็จะต้องยากนิดนึงยากยังไงรู้หรือเปล่าเดี๋ยวพี่จะเข้าไปใน Discord มันจะมีเด็กปากดีทั้งหลายแหละเดี๋ยวพี่จะไปสุ่มเอาเด็กปากดีใน Discord ว่าไอ้ตัวไหนมันตึงๆปากดีเจี๊ยๆอะไรอย่างเงี้ยเอามันเข้าไปเจอว่ามันจะตึงอย่างที่มันพูดหรือเปล่าแล้วก็ให้ทางฝั่งของน้องที่พี่คัดมาเนี่ยได้โชว์ฝีมืออย่างเต็มที่ เอ้ยแต่ว่าพี่บอกเลยวันนี้จะเป็นการเอาผู้ชายมาเจอผู้หญิง ขออนุญาตเปิดตัวอย่างเป็นทางการเลยแล้วกันนะครับน้องๆหนูๆทุกคน คนที่พี่นำมาในวันนี้นั่นก็คือ น้องคนนี้ ขึ้นรูปนี่เป็นยังไงเป็นยังไงบ้องแบ๊ว motherfucker ไหมล่ะห้ามหน้าตาอย่างกับจิ้มลิ้มเด็กอายุสิบสาม สิบสี่ขวบอายุเท่าๆไล่เลี่ยกันกับน้องกาเลสมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์เฮ้ยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูฝีมือของน้องบาแรมกันเลยดีกว่านะครับว่าจะตึงเปี้ยขนาดไหนโอเคครับผมน้องๆทุกคนไปดูกันในคลิปดีกว่า let's go
โอเคครับนี้พี่มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มาแนะนำมาดูที่เพชรพี่กันก่อนนะครับตอนนี้มีอยู่สองร้อยสิบเอ็ดเพชรเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเว็บสุ่มเพชรตัวนี้มันจะดีขนาดไหนครับนี่เลยครับเว็บยี่สิบสี่ Store ครับบอกเลยว่าเขาอัปเดตเกมใหม่นะบอกเลยว่ารางวัลแจกดีมากๆครับทุกคนดูกันครับก่อนอื่นเลยมาที่บนขวาตรงนี้เข้าสู่ระบบครับแล้วไปที่ล็อกอินด้วย Facebook ครับผม หลังจากนั้นครับทุกคนครับมาที่หัวข้อเติมเงินครับแล้วแจ้งโอน True Wallet ครับเข้ามาหน้า True Wallet แล้วจะเห็นเบอร์โชว์อยู่ตรงนี้ครับโอนเงินเข้าไปได้เลยอยากเติมเท่าไหร่โอนเข้าไปเลยครับพอโอนเงินเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนจะได้เลขอ้างอิงครับก็นำเลขอ้างอิงมาใส่ตรงช่องเลขอ้างอิงตรงนี้ได้เลยครับทุกคนพอกรอกเลขอ้างอิงเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนรอหนึ่งนาทีนะครับแล้วกดยืนยันข้อมูลได้เลย พอเติมเงินเสร็จครับทุกคนกลับมาหน้าแรกอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนพอกลับมาหน้าแรกเสร็จครับน้องๆจะเห็นหัวข้อสุ่มของรางวัลอยู่ตรงกลางตรงนี้ครับกดคลิกเข้าไปเลยวันนี้พี่จะแนะนำเกมที่เรียกว่าโยกสล็อตนะครับแต่มันมีสองอันนะครับดูดีๆนะพี่จะมาเล่นโยกสล็อตอันนี้ดีกว่าของรางวัลเยอะแยะมากมายแล้วจ่ายดีด้วยนะครับทุกคนเข้าไปดูกันเลยนี่ครับเข้ามาสู่หน้าเกมเรียบร้อยเราเห็นของรางวัลโอ้โหเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยทุกคนเห็นเปล่าสุ่มครั้งละสิบเครดิตเท่านั้นนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าพี่จะโชคดีหรือเปล่านะครับน้องๆเริ่มทำการสุ่มกันเลย let's go ไม่ได้รางวัลหนึ่งอันอย่างนี้แสดงว่าชัดเจนอีกแล้วแจ่มแจ้งแดงแจ๋พี่น่าจะเจ็บปวดรวดร้าวจริงๆเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย คุณได้ Garena พันห้าร้อยเชลคือยังไงเฮ้ยแค่ช่องเดียวเหรอพี่เข้าใจว่ามันต้องเหมือนกันสามอันทุกคนแค่ช่องเดียวโผล่มาพี่ได้รางวัลเลยเกินไปเป้าเกินไปเป้าเกินไปเป้าเฮ้ยเอาอีกเอาอีกไม่รอแล้วทุกคนไม่รอแล้วแค่ช่องเดียวเท่านั้นวิเกมมันดีเกินทุกคนไม่เล่นไม่ได้แล้วนะแบบนี้ของรางวัลออกดีเกินมาเลยหนึ่งอันเฮ้ยสามพันเฮ้ย สามพันช่องเดียวก็พอ ว้าโยพันห้าร้อยเชล Garena อีกแล้วทุกคนนี่ฮะได้พันห้าร้อยเชลสองใบครับเดี๋ยวพี่ไปเติมให้ดูนะทุกคนไปลุยโอเคครับวิธีการเติมเกมง่ายๆครับเข้ามาที่หน้าเว็บเติมเกมครับแล้วกดเข้าไปที่ Free Fire ครับหลังจากนั้นล็อกอินตามที่น้องๆสะดวกครับพอทุกคนล็อกอินเสร็จครับให้เลือกที่หัวข้อ Garena นะครับตรงนี้ครับปั๊บกดเข้ามาแล้วก็นี่พอกดเข้ามาที่หน้าจอเติมบัตร Garena นะครับก็นำเลขรหัสที่ได้รับครับมาใส่ตรงช่องตรงนี้แล้วกดยืนยันได้เลยนะทุกคนไปไปดูกันต่อ รหัสแรกมาแล้วนะทุกคนกดยืนยันไปเลยนี่ยินดีด้วยคุณได้รับทั้งหมดนี่ครับพันห้าร้อยเชลตรงนี้ครับสามพันหกร้อยกว่าเพชรนะทุกคนนะไปเอาอีกรหัสหนึ่งกันเลยดีกว่าครับรหัสที่สองมาเลยดีกว่าไปเติมครับโอเคกลับมาหน้าเติมเกมเรียบร้อยแล้ววางรหัสแล้วกดยืนยันไปอีกหนึ่งทีอ้าวได้มาอีก สามพันหกร้อย กว่าเพชรรวมกันสองครั้งก็น่าจะประมาณ เจ็ดพัน กว่าเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับว่าพี่เนี่ยได้เพชรจริงหรือเปล่าไปหนึ่ง สอง สาม let's go เจ็ดพันหกร้อยเจ็ด เพชรครับน้องๆทุกคนเพชรเข้าจริงไม่ได้จกตาครับน้องๆหนูๆครับนี่เลยครับน้องๆหนูๆทุกคนยี่สิบสี่ Store เกมใหม่เขาอัปเดตมาแจกเยอะแจกจริงครับทุกคนครับมาลองเล่นมาใช้บริการกันได้ครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับแต่ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลย let's go
โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็เกมเริ่มต้นขึ้นแล้วห้ามแล้วแล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่จะได้ test ทดสอบฝีมือกับผู้ที่จะเข้ามาท้าชิงกับน้องกาเลสนั่นก็คือน้องแบมนั่นเองนะครับอ้าม แต่งตัวอย่างโก้ใส่ชุดแบบสปอนเซอร์มาแต่ไกลมาดิเจอกับไอ้นี่มันชื่อว่าไอโอกอสอะไรสักอย่างนะมันโมนักโมน่ะอยู่ในดิสคง Discord ว่าตึงจงตึงจัดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าฝีมือมันได้เรื่องได้ราวอะไรกับเขาหรือเปล่าผู้ชายเอ้ยโดนยิงสวนเข้าไปยังไงปาดขวาไม่ทีแล้วปิด ice wall เราเอาผู้ชายมาเจอเลยแล้วมันโมนักโมหนาด้วยนะอันนี้มันเคยทักพี่มาด้วยพี่เพิ่งไปเซ็กข้อความมาว่ามันเคยแบบ ถ้าเจอแบบปุนก๊อตอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งปุนเลยน้องวันนี้มีโอกาสได้เจอกับน้องบาแรมเดี๋ยวเรามาดูกันเอาแล้วเกมแรกนี้วอร์มเวิร์มกันหรือเปล่าแล้วเลยยาจูบยัดเข้าไปเม็ดแรกแล้วยังไม่โดนยัดเข้าไปเม็ดที่สองก็ยังไม่โดนปาดขวาไปก่อนแฮปแฮป จุกบอกตัวเองตึงจัด ตึงยังได้อีกเม็ดเดียวล่วง อีกเม็ดเดียวล่วง เลือดไม่มีแล้ว แอดแอร์ แอดแอร์เรียบร้อย โอเคครับเกมที่สองเดี๋ยวให้โอกาสแก้ตัวแก้มือแก้ใจกันมาเกมที่สองนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับเพราะว่าเกมแรกนี้อาจจะตื่นเต้นหรือเปล่าเราวิ่งมาตรงๆแบบนี้เลยเหรอวะไอ้ไอ้น้องอะไรนะโอกอสปั๊บถือลูกซองแล้ววนไปหนึ่งทีเรายัดเข้าไปก่อนแล้วโดดโดด แต่ เกินไปแล้วเปล่าเฮ้ยเม็ดแรกเหมือนจะโดนหัวนะเพราะว่าเลือดเหลืออยู่ประมาณ สามสิบสี่สิบ นะแล้วก็เม็ดที่สองยัดเข้าหัวอย่างต่อเนื่องรวดๆเลยสองเม็ดรวดเฮ้ย ตึงเปี้ย แล้วไอ้โคโอเกอร์อะไรเนี่ยมันไหวแล้วเปล่าวะไอ้น้องคนเนี้ยร้องตัวเองตึงโอ้สมเพช เอาในเกมที่สามเฮ้ยโดนไปสอง สองศูนย์แล้วนะสองศูนย์แล้วนะเองผู้ชายเนี่ยเองอายน้องเขาเปล่าเฮ้ยเป็นผู้ชายมันต้องตึงยัดเข้าไปเม็ดแรกแล้วกลางตัวบอกเลยเจ็บหนักปั๊บแล้วยัดอีกหนึ่งทีเองเองลากหน่อยเองลากหน่อยน้องเองลากหน่อยโดดมาปั๊บงัดเอ๊บปิดไอวอลก่อนแล้วเตรียมนั่งยองนั่งยองโดนยิงตูดไปหนึ่งทีสะเก็ดโดนหัวไปหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดเฮ้ยขอดูหน่อยฝั่งนี้ เป็นยังไงบ้างปั๊บปั๊บจุกจุกดูความผิวนี่ต่างกันเยอะครับฝั่งหนึ่งยังแบบยังเออ เอ้ยไอชายเองก็โอ้โหโม้ใน Discord ใหญ่โตมโหฬารเองก็เกินไปแล้วเปล่า ไม่ผิวอย่างที่คุยกันไว้เอาละน้องแบรม ยังไงดีครับมองพยายามมองหาพยายามจุกหาอยู่ กะจะยิงยัดกระบาลแต่ไม่โดนนะครับโดดมาตรงๆไปนะยัดเข้าไปติด ice wall ไปหนึ่งทีเอาแล้วแล้วครับปิด ice wall รัวๆแบมยัดเข้ามาแล้วโดนหัวตายเรียบร้อย เรียบร้อยโม้ไปซะเยอะครับ ในดงในดิสนี่ทำไมโมจังเลยวะของแท้นี่ไม่เท่าไหร่นะเนี่ย น้องบาแรมนะจากอิมบอทเวอร์ชันสองเอ้ย วี ทู ครับกับไอ โกโกเกอร์ไม่รู้ว่าแต่ชื่อในดิสมันอ่านว่า โอกอส เออ ไอโอกอสตระกูลแมวเกิดอะไรนะเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันเกมที่สี่ดีว่ามันสามศูนย์แล้วนะไม่อายหรือวะ อะไรแบบนี้ เอาละในเกมที่สี่เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าโอ้คืออะไรเนี่ยมันไหวแล้วเปล่าตัดภาพมาดูทางฝั่งของบาแรมกันต่อครับออกขวามาอย่างรวดเร็วจุกๆแล้วยัดเข้าไปเม็ดแรกก่อนครับแล้วโดดตามเข้าไปหนึ่งทีเหมือนเกมแรกยังแบบเกรงใจกันยัดๆแบบเก้ๆกังๆเกมนี้บอกเลยว่าไม่ได้เกรงใจแล้วครับโดดใส่อย่างเดียวทางฝั่งของน้องบาแรมบอกเลยว่าเกมนี้มั่นใจแล้วว่าเฮ้ยไอ้หนุ่มคนนี้มันน่าจะไก่นะ โหไม่ได้นะเสียเชิงซ้ายหมดเลยโดดสวนเข้ามาแล้วยัดเม็ดแรกเข้าไปแล้วยังไม่โดนปิด ice wall ออกมาครับเล่นโชว์พิวแล้วครับตรงนี้เล่นเหมือนแบบเล่นกับบอทอะไรอย่างเงี้ยช่อช้ำแล้วยัดเข้าไปแล้วติด ice wall โดดมาแล้วยัดเข้าไปอีกหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยหัวแตกอัตฟักกระเบเชตเฮ้ย นี่ก็ทำเกินไปแล้วเปล่า เกมแรกเหมือนจะแบบ เขินๆนะเกมที่สองที่สามที่สี่มาเกินไปแล้วเปล่า สี่ศูนย์ ไม่อยากจะอายเลยหมายถึงว่าไอ้ฝั่งนั่นน่ะไม่อยากจะอายเดี๋ยวไปต้องไปทับถมมันใน Discord แล้วเดี๋ยวพี่จะเปิดไมค์ให้ฟังว่าใน Discord เขาทับถมแบบขิงกันขนาดไหนว่า ผมตัวตึงครับพี่ผมฝีมือดีกูอยากจะดูนักว่าตอนแพ้เนี่ยมันจะปากมันจะเป็นยังไงวะโอ้ ฝีไฟ motherfucker มันเป็นแบบนี้นี่เองไอ้พวกแบบ hater มาดูกันต่อจะ ห้าศูนย์ หรือว่าจะพอแค่นี้เกมแรกนี่ยิงตัวตัวนะต้องบอกว่าเหมือนกับว่าน้องบาแรมอาจจะถนัดเป็น เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ค่อนข้างจะมากมายก่ายกองมหาศาลแล้วฝั่งตรงข้ามอ้าวฝั่งตรงข้ามเป็นบอทไปแล้ว โอ้ถึงกับออกเกมเลยหรอ อับอายขายขี้หน้าขนาดนั้นเลยหรอเนี่ย เข้าไปดูในดิสนะทุกคนนะเข้าไปดูในดิสนะ ดูนะดูนะดูนะ เฮ้ยเกินไปเปล่าออกเกมหนีเลยหรอ โอ้เกินไปหรือเปล่าไม่ไหวหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอคนไอคนเดี๋ยวดูดิเด็กสิบขวบไม่บอกว่า ดูดิ งงฮะ
โอ้เกินไปหรือเปล่า
เฮ้ย
อะไรวะเมื่อกี้บอกตึงตึงนักตึงหนาไปไหนแล้ววะ
เอ้า เดี๋ยวนี้เหรอ
หัวแตกอีกแล้วนะ ห้าศูนย์แล้วนะ โอกอสว่าไงอะน้องไหนโอกอสอะไปไหนแล้วอะ
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
โอ้โอกอสหลุดพี่แก๊สเอ้ยไม่ใช่พี่บิ๊ก
หลุดจริงหรือเปล่าไม่ใช่สี่ศูนย์แล้วใจเสีย
หลุดออก
ใจเสียออกเลยหรือเปล่าเนี่ยน้องจะกินไข่จริงๆหรอ
ร
ออยู่ รออยู่นะ
คนเหมือนพี่ตู่เลยพี่บิ๊กพี่เอาพี่ตู่มาเล่นป่ะเนี่ย
เฮ้ยพี่ตรงพี่ตู่อะเฮ้ยเหมือนกูตู่ขนาดนั้นเลยโอ้ท้อป่ะหนีลบป่ะ ไอโอกอส
อะไรพี่
โอ้โหโอกอสไม่เอาอะไรเลยสรุปกินไข่ต้ม จริงหรือเปล่าหลุดตอนสี่ศูนย์เลยนะ
จริงเหรอ
แล้วเข้าไม่ได้เลยเหรอเข้าไม่ได้เลยเหรอ
เข้าไม่ได้เลยเหรอ
ครับผม
โอ้ เวียด อ้างแล้วอ้างแล้วอ้างแล้ว
ดูดูเล่นดูเล่นจริงๆครับ
โหดว่าโหดว่าเห็นว่าเด็กสิบขวบ
ไม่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 
ไม่ไม่เขาผิวผิว
รู้จักว่ารู้จักว่าเนี่ยคนนี้รู้จักคนนี้เปล่า
มันไม่รู้จักครับ
รู้จัก
ใครอ่ะ คือใคร
ผู้หญิงนะ
ฮะ ฮะ
เฮ้ย
ชื่อ
งงกันหมดเลยนะ เอ็งโดนผู้หญิงตบไปสี่ศูนย์แล้วเอ็งก็ออกเกมอ่ะนะ
เฮ้ยเอาผู้หญิงจริงดิเฮ้ยจริงเหรอ
เกินไปหรือเปล่าโอ้พี่เต้าอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยพอแม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงอยากลองเชิงกันใหญ่แม่ดูฝีมือตัวเองด้วยนะไปแพ้เขานี่คือมึงไปบวชเลยนะ
ไม่ใช่ครับอยากลองเซิง
เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าน้อง
เฮ้ย
เขาให้ลองฝีมือครับเขาให้ลองฝีมือครับ
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
โอเคครับทุกคนก็ <laughs> จบไปเป็นที่เรียบร้อยแบบงงๆเอ้านี่ยังไม่เปิดตัวนะเข้าใจป่ะยังไม่ได้เปิดตัวว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นอะไรไปหลอกมันใน Discord มันก็แบบปากดีได้ยินยังเมื่อกี้ที่เข้าไปมีแต่พวกปากดีพวกแบบโอ้โหเจียวจ้าว motherfucker งงกันหมดเลยเห็น step เล่นนึกว่าผู้ชายเล่นนึกว่ากูตู่ด้วยสุดท้ายไม่ใช่พอเป็นผู้หญิงงงกันหมด Discord เฮ้ยโคตรเวอร์โคตรตึงโคตร god เป็นยังไงใครอยากเจอตัวตึงอีกหรือเปล่าแต่แบบต้องมาแบบตึงๆหน่อยนะไม่ใช่แบบบอกว่าตัวเองฝีมือดีแล้วเข้ามาเดินเชิงยิงแบบเหมือนเป็นไก่อะไรเงี้ยไม่เอานะโอ god เมื่อกี้ไปแล้วท่าทางจะต้องไปซุกหลบตัวอยู่ที่เยอรมันเฮ้ย ไปไกลเกินหรือเปล่าโอเคครับผมทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกล่องแก้วเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอ้าวมันจะต้องมีดาวรุ่งพุ่งแรงตัวใหม่มาแล้วว่ะทุกคนว่ารอติดตามดูให้ดีนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยววันนี้ลากันไปก่อน let's go มา